สวัสดีครับกลับมาพบกับผมวินไทยกันอีกครั้งนะครับในรายการที่นี่สมุทรสาคร รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักเรื่องราวต่างๆ ในจังหวัดสมุทรสาครให้มากยิ่งขึ้น กับกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในบ้านของเราสถานที่ในจังหวัดที่น่าสนใจ และก็บุคคลอันเป็นตัวอย่างครับที่เราจะสามารถนำแนวคิดมาประยุกต์ใช้กับตัวเราได้นั่นเองนะครับและในวันนี้ครับผมขอพูดถึงเรื่องราวของปลาสลิดและปลาสลิดแดดเดียวนั่นเองครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งของขึ้นชื่อของจังหวัดสมุทรสาครของเราครับที่วันนี้ทางรายการจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปบุกโรงเรือนตากปลาสลิดที่อยู่แถววัดยกกระบัดนะครับ ซึ่งที่นี่เขามีความพิเศษนะครับกับการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการตากปลานั่นเองครับ ซึ่งน่าแปลกใจมากๆใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมกันกับรายการที่นี่สมุทรสาครในสัปดาห์นี้กันครับ
ครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ทราบกันนะครับว่าผลผลิตทางการเกษตรของจังหวัดสมุทรสาครไม่เป็นสองรองใครนะครับหนึ่งในนั้นก็คือผลผลิตทางด้านสัตว์น้ำนะครับเพราะถ้าพูดถึงสัตว์น้ำนะครับบอกได้เลยว่าปลาสลิดของจังหวัดสมุทรสาครของเราเป็นอันดับหนึ่งนะครับที่มีการเขาเรียกว่าเพาะเลี้ยงมากที่สุดรวมถึงส่งออกมากที่สุดนะครับก็จะมีในส่วนของผู้ประกอบการที่อยู่ในจังหวัดก็หลาย ๆ ท่านนะครับหนึ่งในนั้นก็คือของตัวผู้ใหญ่เจ้ยปลาสลิดนะครับซึ่งกรรมวิธีในการเขาเรียกว่าแปรรูปของปลาสลิดแดดเดียว โดยระบบโรงเรือนแบบปิดนะครับเพื่อให้สะอาดและปลอดภัยนะครับเพื่อให้ทราบที่มาที่ไปรวมถึงขั้นตอนกระบวนการทำนะครับว่าของทางผู้ใหญ่เจ้ยมีการดำเนินการอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปพบผู้ใหญ่เจ้ยกันเลยดีกว่านะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็พบกับผู้ใหญ่เจ้ยนะครับซึ่งในส่วนของกำลังทำการคัดไซส์ปลาอยู่นะครับผู้ใหญ่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมจ้ะ
วันนี้ต้องรบกวนนิดนึงครับอย่างในส่วนของจริงๆของผู้ใหญ่เต้ยนี่ผันตัวจาก
ครับ
ในส่วนของผู้เลี้ยงปลาสลิด
ครับ
มา
เลี้ยงด้วยครับยังเลี้ยงอยู่ครับ
ปัจจุบันยังเลี้ยงอยู่ อ๋อ
ครับ
ณจุดนั้นจากการเลี้ยงปลาคือเลี้ยงยังไม่ได้จำหน่ายใช่ไหม
ใช่ครับเลี้ยงแล้วยังไม่ได้ขนาด
คือเลี้ยงแล้วก็ขายส่งให้คนอื่นเข้าไป
อ๋อมาทำเองนี่นะครับเลี้ยงแล้วทำเองครับแต่ว่ายังไม่ได้คือตอนนี้ยังไม่ได้ไซส์ครับยังไม่โตพอครับ
อ๋อก็คือในส่วนนี้ก็เขาเรียกว่ารับปลาคนอื่นด้วย
ใช่ครับ
อย่างในจุดนั้นคือเริ่มต้นทีแบบใหญ่โตเหมือนปัจจุบันไหมครับ
ไม่ครับผมเริ่มมาครั้งหนึ่งครั้งแรกเลยผมเริ่มมาครั้งละ10 โลเองครับ
ครั้งละ10 โล
ครั้งครั้งหนึ่ง10 โลครับ จ้ะ เริ่มมาตั้งแต่น้อยๆครับ
จนมาติดตลาดได้เพราะอะไรครับ
ก็ฟาร์ม คือฟาร์มเนี่ยฮะฟาร์มมาตรฐานของเราเนาะ คือให้เขาชิมแล้วอร่อยเขาไปทานแล้วอร่อยก็จะค่อยๆขยายขึ้นมาเรื่อย
กำหนดจากในส่วนของกระบวนการทำของเราเอง
ๆครับ
กับในส่วนของคัดสรรปลาถึงแม้จะปลามาจากบ่ออื่นก็ตาม
ครับผม
อ๋อ
จ้ะ
คือในลักษณะนี้ก็ขยายมาเรื่อย
ขยายมาเรื่อยครับ
จากจุดนั้นนะครับทำไมถึงปัจจุบันเนี่ยสงสัยว่าทำไมทำถึงในโรงเรือนแบบปิดที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์
ครับก็คืออันเนี้ยผมว่ามันมีผลประโยชน์มากกว่าเนาะ หนึ่งกันแมลงวันได้สองกันฝุ่นกันอะไรได้ครับ เพราะว่าถ้าตากปกติตากข้างนอกอะครับแมลงวันมันจะไปไข่บ้างอะไรบ้างครับก็ ผมว่ามันจะไม่ค่อยมองดูแล้วไม่ค่อยปลอดภัยแต่
อืม
ครับ
คือจริงๆก็จะมีในส่วนของเนื่องจากว่าตัวปลาเองอ่ะเขาเรียกว่ามีความคาว
ใช่ครับ
บางครั้งตัวพวกแมลงก็จะเข้ามาวางไข่แต่เราก็เลยเขาเรียกป้องกันด้วยทำเป็นระบบปิดซะ
ใช่ใช่ครับ ครับ
เพื่อไม่ให้แมลงวันมาวางไข่อีกที่สำคัญก็คือถ้าในส่วนของหน้าฝน
ครับผมจ้ะ กันได้ตลอดครับกันได้หมดเลยครับทั้งหน้าฝนทั้ง แมลงวันฝุ่นละอองก็ได้เยอะ
ที่อื่นทำแบบของผู้ใหญ่เจ้ยไหม
ก็น่าจะมีบ้างนะแต่ว่า ในบริเวณแถวสมุทรสาครนี้ยังไม่มีใครครับ
อ๋อมีของผู้ใหญ่เจ้ยที่เดียวที่ทำพลังงานแสงอาทิตย์
ครับ ครับผมใช่ใช่ครับ
เป็นระบบปิด
ใช่ครับ
อย่างที่เขาบอกว่าปลาสลิดแดดเดียวนี้แล้วตากแดดเดียวจริงๆไหมครับหรือตากแค่ครึ่งแดด
คืออย่างนี้ครับคือแดดเดียวเนี่ยคือปลาแค่ปลาแห้ง ถ้าเอารอเวลาเนี่ยครับรอจนทั้งวันเนี่ยผมว่ามันไม่ได้ครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับหนึ่งมันจะสุกแดดขึ้นมาก่อนด้วยเพราะว่าอันนี้ค่อนข้างจะร้อนเนาะ
แห้งไป อ๋อ
มันจะสุกแดดขึ้นมาเยอะแล้วก็ค่อยๆเหมือนยังไงก็ต้องค่อยๆนั่นพอแห้งก็ใช้ได้ก็ต้องเก็บแหละครับจ้ะ
อืมคือเขาเรียกว่าไวกว่าที่จะตากแดดธรรมชาติ
เขาเรียกว่าปลาแดดเดียวครับ ใช่ครับไวฝ่าใช้เวลาน้อยฝ่า
คือเนื่องจากว่าเขาทำ อุณหภูมิในโดมได้
ใช่ครับ
ปลาก็จะเขาเรียกว่าแห้งเสมอกัน
แห้งแห้งใช่ครับ
อ๋อ
นะ
นะฮะถ้าเป็นในตากแบบในเมื่อก่อนก็ทำ
ครับ ใช่ครับทำแต่ตาก
ตาก แบบแดดธรรมชาตินี่เลย
แดดธรรมชาติแล้วก็ใช้เวลานานด้วยครับ
เราต้องดูเขา
แล้วก็แมลงวันด้วยทั้ง
ทั้งฝุ่นด้วย
ครับแล้วก็ หลายอย่างเนาะแมวมั่งอะไรมั่งก็จะมารบกวนเราครับ
อย่างนี้ที่เรามานะครับผู้ใหญ่เจ๊กำลังทำในส่วนของการคัดไซส์อยู่
ใช่ครับนี่ครับ
อันนี้คือปลาแบบตัดหัวมาแล้วซื้อคือจริงๆเราก็ไปรับซื้อจากที่บ่อเข้ามา
ใช่ ใช่ครับ
ในปริมาณที่เราต้องการแล้วจะส่งลูกค้าด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็เขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่ที่ทำการตัดหัว
ใช่ครับขอดเกล็ดตัดหัวครับขอดเกล็ดตัดหัวเลย
อ๋อ
แล้วก็มาล้างทำความสะอาดรอบหนึ่งแล้วก็เอามาชั่ง ชั่งก่อนครับแล้วก็ ถึงจะเอาลงขายเพราะเราจะได้รู้ว่าเกลือเท่าไหร่ปลาเท่าไหร่ครับอันนี้ตรงนี้ต้องมี
อือฮึ ก็ที่เห็นด้านหลังนี่ก็จะเป็นปลาทั้งหมดนะฮะที่เขาเรียกว่าขอดเกล็ดตัดหัวเรียบร้อยแล้ว
การ ทำ ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ดองน้ำแข็งเพื่อจะรอในส่วนของการ
ครับ
ตากแดดเพื่อจำหน่าย
ใช่ครับ
อย่างกรณีสอบถามครับถ้าสมมุติว่าปลา10 โลเนี่ย
ครับ
ซื้อมาจากหน้าบ่อ
ครับ
เลยเนี่ยเราจะได้ปลาสลิดถึงผู้บริโภคเนี่ยประมาณกี่โล
ประมาณ5 โลฝ่า
หายไปครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งเลยครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังครับถ้าปลามาเป็นตัวนะครับขอดเกล็ดตัดหัวเนี่ยปุ๊บ จะเหลือ6 โลครึ่งครับ
6 โลครึ่งจาก10 โล
จาก 10 โลนะครับหัวจะหายหัวก็ไส้แล้วก็เกล็ดนะครับหายไป3 โลครึ่ง
อันนี้คือปลาสด
ปลาสดครับ
ไม่นับแดดเดียวใช่ไหม
แล้วเนี่ย <laughs> ไม่นับไม่นับครับแล้วพอเนี่ยครับพอเรา มาดองแล้วปุ๊บเนี่ย เอาไปผึ่งเอาไปตากนะครับ ก็จะหายประมาณ20%ครับ
อือฮึ
จากโลนึงก็จะหายไปอีกประมาณ2 ถึง 20%ตีว่าโลนึงก็จะหายไปอีกประมาณ2 ขีดครับ
คือเหมือนพูดตรงๆถ้าซื้อปลาสดโลหนึ่งเราจะได้อยู่ประมาณแค่4
ครับ ครับ
ขีด
ใช่ประมาณ
ประมาณ4 ถึง 5 ขีด
4 ถึง 5 ขีด
อ๋อ
ถึงได้ราคาถึงได้ว่าทำไมขายแพงจังเนาะแต่ที่ไหนได้ต้นทุนมันมีอะครับจ้ะ
ครับ ครับ เพราะบางช่วงปลาแพงเรา
ครับผม ใช่
ต้องขายถูกเราขายราคาขึ้นขึ้นลงลงไหมครับ
ใช่ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ครับตามราคาปลาครับ
ตามราคาปลา อ๋อ
ถ้าเป็นตอนช่วงนั้นก็อันนี้ก็จะเป็น140 บาทแต่นี่ขายอยู่120 บาทลักษณะเนี้ยครับก็
แสดงปลาของผู้ใหญ่เจ้ยนี่มีให้รับประทานตลอดทั้งปีไหม
จะขึ้นขึ้นลง มีทั้งปีครับ
เราสามารถหาปลาได้ทั้งปีเพื่อผู้บริโภค
ได้ทั้งปีใช่ครับได้ทั้งปีเลยครับ
โอ้
ก็มีสมาชิกในกลุ่มของเราด้วยแล้วก็ ซื้อจาก ข้างนอกด้วย เพราะใช้อาทิตย์หนึ่งก็ ประมาณเกือบเกือบ3 ตันนะของผม <laughs> ครับ
เริ่มต้นจากในส่วนของแค่10
จาก
โล
ใช่ครับเริ่มมาจริงๆเลยเริ่มมาแค่10 โล
เขา เชื่อถืออะไร ผู้ใหญ่เจ้ยครับถึง ผมเมื่อกี้เข้ามาถ่ายทำมันก็จะมีในส่วนของเขาเรียกว่าแต่ละท่านเข้ามาซื้อปลาสดกลับไป
ครับ คืออย่างนี้ครับคือเราทำนะครับอย่างน้อยครับ ปลาที่เราก็อาจจะเรา อาจจะมีมาตรฐานของเรานิดนึงสมมุติได้กำหนดแล้วอะเราก็ขายพอเลยกำหนดถึงจะเสียหายบ้างเราก็ต้องยอมเสียหาย
อืม
ไม่ทำให้เสียว่าพอปลาไปมีกลิ่นมีอะไรแล้วเรามันเสียครับก็ตรงนั้นไม่
ไม่เลยเราไม่ขายปลาพูดตรงๆคือปลาที่มีกลิ่นตุ
ได้ครับ ใช่ใช่ครับ
เราเป็นปลาแบบสด
คือเราคัดดีเอาไปแล้วก็คัดเสียที่นั่นที่เราเห็นมองว่ามันใช้ไม่ได้ก็เอาต้องเอาออกเลย
คือเขาเรียกปลาเนื้อไม่ดีเราจะคัดออกโดยทันทีเลย
ใช่ครับใช่ครับคัดออกเลย
เขาเรียกว่าตรวจสอบคุณภาพด้วยตัวเองก่อน
ครับนี่ครับ
ผมเห็นเมื่อกี้อย่างมีทางเขาเรียกว่าพี่ๆอีกหลายท่านก็พยายามทั้งที่ขอดเกล็ดแล้วดองแล้วออกมาจากถังน้ำแข็งเรียบร้อยก็ต้องมานั่งล้างอีกทีหนึ่งเพื่อเอาเกล็ดเล็กๆออก
ครับ อ่า จ้ะ ยังนั่งล้าง <laughs> ทำความสะอาด ทำความสะอาดให้เรียบร้อยใช่ครับดูได้
เวลาเหมือนกับเวลาพอเข้าไปในส่วนของโรงตากแล้วมันจะเห็นเป็นเกล็ดขาวๆใช่ไหม
ครับ จ้ะ ใช่เกล็ดขาวๆครับ
หรือไม่เวลาคุณเอาไปทอดแล้วมันจะเห็นเกล็ด
จ้ะ ใช่
มันก็ไม่น่ารับประทานของผู้ใหญ่เองเก็บเลี่ยม
ของเราจะไม่ เลี่ยมเลยครับท้องก็สะอาดเรียบร้อยครับ จ้ะคือเราทำมาตรฐานของเราตรงเนี้ยครับถึงจะได้คนจะได้
อ๋อ เขาเรียกว่าสร้างความน่าเชื่อถือ
ติดตามกันอยู่ใช่ใช่ครับ
แล้วก็รวมถึงในส่วนของตรวจสอบคุณภาพไม่ว่าในส่วนของปลาสลิดเราก็ต้องดูแลเป็นอย่างดีเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
สนับสนุนโดย MC FiberNet อินเทอร์เน็ตเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดด้วยไฟเบอร์ออปติก 100% โดยมหาชัยเคเบิลทีวี ออนไลน์สนุกไม่มีสะดุดความสุขเต็มร้อย โทร 034 425 567 และ 091 152 6666
อย่างของในส่วนของผู้ใหญ่เจ้ยเองทราบว่าของตัวผู้ใหญ่เองเข้าในส่วนของ
ตลอดครับ
OTOP แล้วก็วิสาหกิจชุมชนด้วย
ใช่ครับ
เป็นอะไรที่งงมากปกติผมไม่เคยเจออะไรที่เป็นของกินที่ในรูปแบบของเขาเรียกว่าป
ขึ้นทะเบียน ครับ
ลาแดดเดียวลักษณะนี้เข้ามาอยู่ในส่วนของ
ครับ
OTOP ได้
<laughs> ครับก็ขึ้นทะเบียนไว้ครับผมแต่ทีนี้ผมยังมีปัญหาอยู่นิดนึงก็คือเรื่องน้ำที่ยังไม่ได้ดาว
น้ำอ๋อ
จากน้ำเนี่ยครับผมก็ใช้น้ำบาดาลนี้แหละแต่มันมีหินปูนสาธารณสุขเขาบอกว่าเราต้องมีเครื่องกรองน้ำมีอะไรหน่อยให้พร้อมครับเพราะตรงนี้
อืม
เขาว่ามันมีหินปูนครับน้ำบาดาลก็ยังต้องสร้างเครื่องกรองน้ำแล้วก็ห้องบรรจุ
อ๋ออยู่ในช่วงของการพัฒนาต่อไป
ครับก็ ใช่ครับพัฒนาต่อ
เพราะว่าในส่วนของปลาสลิดของผู้ใหญ่เจ้ย
ครับ
มีให้กินทั้งปีนะครับ
ครับมีทั้งปีครับ
ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในส่วนของโรงตากปลาสลิดของผู้ใหญ่เจ้ยที่นี่เป็นระบบปิดอย่างที่บอก
ครับ ใช่ครับครับ
ก็คือว่าจะมีความร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องอันเนื่องมาจากว่า
ครับ ใช่
เราต้องควบคุมอุณหภูมิ
ใช่ครับ
สำคัญก็คือควบคุมในส่วนของ
ควบคุม ครับ
ฝุ่น
ครับ
ไม่ให้เข้ามาแล้วก็ในส่วนของการทำความร้อนแล้วแม
แมลงด้วย ครับแมลงด้วยครับ
ลงอีก อ๋ออย่างที่เห็นนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้
ครับ ครับผม นี่ครับ
ตากนานไหมฮะ
อ๋อเนี่ย <laughs> สักชั่วโมงเดียวครับผมเดี๋ยวดูได้เลย
ถ้าแดดดีๆชั่วโมงเดียวจบเลย
ครับเนี่ยประมาณนี้ครับเดี๋ยวดูประมาณนี้ครับเดี๋ยวอีกสักชั่วโมงหนึ่ง
ฮะ คื อแดดเดียวของที่เราทำความเข้าใจคือแดดเดียวแบบหนังตึง
ครับ ใช่ครับหนังต้องตึงนะครับ
แค่หนังตึงๆ
ครับ
อ๋อ ถ้าเกิดแห้งกว่านี้ก็ไม่ดี
ไม่ใช่ครับคือตรงเนี้ยครับเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยครับค่อนข้างจะแรงใช่ไหมครับแต่ถ้าสมมติว่าถ้านานเกินไปครับปลาจะเรียกว่าปลาสุกแดดมันจะอืดขึ้นมาเลยครับมันจะบวมขึ้นมาใช่ครับจะทำให้ปลาเรามันฉุลักษณะปลาฉุความร้อน
อ๋ออืดอ๋อ ก็นี้ในส่วนของการตากก็คือจะแยกในส่วนของ
ครับ อยากใช้
ตัวแล้วก็ไซส์แล้วก็ไข่
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ไข่ต้องแยกต่างหาก
เหตุผลที่ต้องแยกไข่ออกเพราะอะไรครับ
เพราะว่าถ้าดองไว้ครับมันจะทำให้มีกลิ่นง่าย
อ๋อ
จะทำให้เสียหายมีกลิ่นง่าย
คือบางคนเข้าใจที่ชอบเอาไข่ยัดท้อง
เขาที่เขาทำต้องเป็นแบบนั้นเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับถ้าปลาถ้าไปดองไข่และดองน้ำอยู่ด้วยครับมันจะทำให้
แล้ว
ให้เหมือนกับมีกลิ่นง่ายแล้วก็จะเสีย
ปลาจะเสีย
ไข่ครับไข่จะเสียครับ
ไข่จะเสียแล้วก็ทำให้ตัวปลาไม่น่ากิน
ใช่ครับปลาไม่น่ากิน
ของเราที่นี่ก็เลยเลือกแยกไข่ปลาออก
ครับ แยกครับแยกแล้วก็เวลาถ้าใครจะทานก็ถ้าไม่ใส่ในท้องก็
แยกต่างหาก
ต่างหากเลยครับ
อย่างไข่ก็แยกต่างหากในการขาย
ใช่ครับ
ใครชอบคือบางคนชอบกินในส่วนของไข่ปลาสลิดก็จะแยกซื้อไข่แต่บางคนชอบกินตัวไม่ชอบกินไข่ก็มี
ใช่ครับ ก็ได้ครับได้ตลอดครับ
อ๋อเลือกเอาว่าคนท่านรับประทานอะไร
ใช่ครับ <laughs> ใช่
นะฮะอย่างที่เห็นครับก็จะมีในส่วนของปลาเสริมนะฮะ
ครับอันนี้เป็นเสริมครับเพราะมองว่า มีหลายๆอย่าง
คือบางคนอยากจะกินปลาช่อนเราก็มีให้เพราะว่า
ใช่ มีเลือกได้
ไหนๆเรามีในส่วนของโรงเรือนระบบปิดแล้ว
<laughs> ครับ
เราก็มาใช้ประโยชน์ในส่วนของการตาก
ครับผมครับ
เปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาใช้ใน
ได้ครับใครมาใช้ได้ตลอดเลยครับไม่เคยห่วงครับ
เก็บตังค์ไหมครับ
<laughs> ไม่เก็บครับไม่ ได้เก็บตังค์นะ
เพราะว่าอะไรครับเราไม่ได้เปลืองพลังงานหรือว่าไง
ก็มีส่วนหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เหมือนกับเราทำกิจการด้วยกันก็อยากจะให้ไปด้วยกันได้ครับแต่ให้
อืม
ไปคนนู้นไปคนนี้ไปก็ไปพร้อมๆกันจะได้มองว่าบ้านแพ้วหรือว่าสมุทรสาครนะครับ จะได้มองดูดีเหมือนบางบ่อเขา
อืม
เราจะได้ไม่ต้อง มาทำไมบางบ่อเขาดังแต่เราไปคนเดียวไม่ได้ครับต้องมีเป็นกลุ่มเป็นก้อนไปครับครับ
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าบุคคลที่สนใจอยากจะมา เขาเรียกว่าหาซื้อปลาสลิด
ครับ
จะไปที่ไหนได้บ้างหรือเข้ามาที่อย่างที่ผมมาถ่ายทำที่นี่
ก็ มาที่นี่ได้เลยครับตลอด24 ชั่วโมงครับ
โทรมาติดต่อได้
<laughs> โทรมาได้ครับ
มี แบบเขาเรียกว่า Facebook ไหมครับมี LINE ไหมครับ
มีครับมีครับ Facebook ทั้งเฟซทั้งไหนผู้ใหญ่ใจปลาสลิดเลยครับ
ใช้ในชื่ออะไรครับ พิมพ์เข้ามาเลยผู้ใหญ่เจ้ยปลาสลิด
ครับ
ก็ contact มาได้
ครับ
ติดต่อมาได้
ครับได้ครับ
แล้วก็ในส่วนของว่าอยากจะสั่งปลาจำนวนกิโล
ได้ครับ
ต้องจองล่วงหน้านานขนาดไหนครับ
ก็ถ้าเป็นกลางวันนะครับไม่เกิน2 ชั่วโมงครับ ถ้าเป็นกลางวันนะครับถ้าไม่เกิน2
อ๋อ
ชั่วโมงพวกเนี้ยสัก8 โมงก็10 โมงก็มารับได้เลยครับ
อยากได้ปลาไซส์ไหนบอกขนาดไหนบอก
จ้ะ ได้ครับใช่ครับตรงนี้
จำนวนกิโลอยากได้ปลาแบบแดดเดียวหรือเป็นปลาสดที่เห็นตรงหน้าอย่างนี้
ได้ครับ ครับ ใช่ได้ครับได้หมดเลยครับ ครับ
นะฮะนอกเหนือจากนั้นครับจะมีส่วนหนึ่งเขาเรียกว่า ในเมื่อทำเกี่ยวกับทางด้านเขาเรียกสัตว์น้ำอย่างประเภทปลานี่ก็จะมีปลาชนิดอื่นด้วยนะของที่นี่ยังมีปลาในส่วนของปลาช่อนแดดเดียวด้วย
ครับ ใช่ครับเสริมไปบ้างครับไม่ได้มากครับเอาเป็นแค่เสริมให้มองดูหลายๆอย่าง
บางคนอยากจะทานก็เราก็จะมีให้เหมือนกันที่นี่นะสุดท้ายนี้ครับอยากให้ผู้ใหญ่เจ้ยช่วยฝากถึงคุณผู้ชมเกี่ยวกับปลาสลิดที่อยู่ในบ้านเราหน่อยครับ
ครับผม ได้ <laughs> ครับผม ครับ ก็ ยินดีนะครับที่ ตรงนี้ครับถ้า ยังไงครับก็ของบ้านแพ้วเนาะก็อยากจะให้สนับสนุนบ้านแพ้วบ้างครับ ครับ
คือจริงๆปลานะครับปลาสลิดที่จะส่วนใหญ่นะก็มาจากในส่วนของสมุทรสาครบ้านแพ้วทั้งนั้นนะฮะที่ไปจากที่อื่นเพราะว่าที่นี่เป็นแหล่งเพาะเลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัด
บ้านแพ้วเนี่ยใช่ครับครับผม ใช่ ฮะ
และเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศก็ว่าได้เพราะว่าที่อื่นเขาเลี้ยงไม่ได้อย่างที่นี่แล้ว
ใช่ครับ ไม่ได้ครับครับ
มีเฉพาะที่นี่ที่เดียวนะครับ
ครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่เจ้เป็นอย่างมากนะครับให้เรามาเยี่ยมชมในส่วนกระบวนการทำปลาสลิดแดดเดียวเขาเรียกว่าแบบพลังงานแสงอาทิตย์ครับขอบพระคุณครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับสำหรับผู้ใหญ่เจ้ยนะครับกับโรงเรือนตากปลาสลิดพลังงานแสงอาทิตย์นะครับที่สามารถทำให้กระบวนการตากปลาสลิดสะอาดปลอดภัย เห็นอย่างนี้แล้วนะครับผู้บริโภคก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับและที่นี่นะครับยังมีปลาสลิดให้เลือกหลากหลายไซส์ตามใจชอบ และสามารถตากปลาสลิดได้ครั้งละมาก ๆ เรียกได้ว่ามีประโยชน์มากๆเลยทีเดียวนะครับและสำหรับเรื่องราวต่างๆของจังหวัดสมุทรสาครของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับยังมีเรื่องราวอีกมากมายให้คุณผู้ชมได้ค้นหา ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามกับเราได้ในรายการที่นี่สมุทรสาครครับส่วนคุณผู้ชมทางบ้านท่านใดที่อยากจะมีคำแนะนำหรือคำติชมรายการของเรานะฮะสามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการแล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
คุ้มเหนือระดับประทับใจในบริการกับกล้องวงจรปิด MC CCTV คุ้มกับเซ็ตกล้อง 4 ตัว พร้อมเครื่องบันทึกภาพ และฮาร์ดดิสก์1เทราไบต์ในราคาพร้อมติดตั้งเพียง 15,900 บาท เหนือกว่าด้วยการรับประกันตัวกล้องถึง 4 ปี ประทับใจในบริการหลังการขาย service ฟรี 2 ปี คิดถึงความปลอดภัยให้ MC CCTV ดูแลบ้านและสำนักงานของคุณ ด้วยความคมชัดระดับ HD ชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ด้วยไฟอินฟราเรด 30 ดวง ดูผ่านมือถือของคุณได้ทุกระบบฟรีตลอดอายุการใช้งาน ราคาเพียง 15,900 บาท อย่ารอช้า ราคานี้หมดแล้วหมดเลย คุ้มเหนือระดับขนาดนี้ เลือกกล้องวงจรปิด MC CCTV คมชัดประหยัดกว่า สอบถามโทร 034 425 456
สนับสนุนโดย MC CCTV กล้องวงจรปิดระดับ HD โดยมหาชัยเคเบิลทีวี รับประกันนาน 4 ปี service ดีตลอดชีวิต โทร 034 425 456 และ 091 152 6666